ปลูกไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ ได้กินดอกโอ้โหดูนะครับผมนี่ โว้ ความดกนะครับนะใครที่ จะรับมะม่วงนะครับ ไม่ต้องมา สวนแม่ยายไม่ต้องมา
ไม่มีลูก
มะม่วงไม่มีปีนี้ นะครับดู
ไม่มีลูก
ไม่มีเลยโอ้โห ไม่ต้องมา ปีนี้ไม่ต้องมา ก็ แม่แกจะเข้ามาไม่ตกลง
ไม่มีลูก
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่ใช่มีนักไม่มีที่ส่ง <laughs> อ่ะใครจะมาก็มานะครับ แม่ยายจะแกจะเปิดสวนเมื่อไหร่เนี่ย
ยังไม่เปิดไม่มีลูกจริงๆ
ก็เขาจะซื้อทั้งนิดหน่อยอย่างเงี้ยอ่ะ
อ่ะเนี่ยมีแค่นี้แหละ
มะม่วงอะไร
อันนี้โชค
มีประมาณกี่โล
โชคอนันต์
นะ
ตอนนี้
มีไม้กิโลอ่ะมีไม้กิโล
ถ้าเขาจะเอาอ่ะ
สิบโลเอง
ตอนเนี้ย
ใช่
แล้วถ้าเขาจะซื้อได้ไหมถ้าเขาติดต่อมาจะซื้อสิบโลเนี่ยได้ไหม
สิบโลได้บ่มแล้ว
อ่าเออมีบ่มแล้วตอนนี้สิบโล
บ่มแล้วสิบโล
อันนี้ที่เขาไปทำแบบข้าวเหนียวม่วงมา
ใช่
อ่าใครเป็นแม่ค้าข้าวเหนียวม่วงนะอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไร
ฮะ
อันนี้อะไร
จักกะถั่ว
ถั่ว
จักกะถั่ว
ความงาม
งาม
ปลอดสารพิษขนาดไหนดูครับ เพี้ยแดกไปแล้วนี่นี่นี่ ไม่งอก็เบี้ยวลูกอะ เนี่ยไม่ล้าก็ เพี้ย ดอกแคจิ๋ว ท่านไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนและก็ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน ดอกแคจิ๋ว
มันติดทุกข้อ
นะครับ สันขวานอะไรอะ ลูกเขยถ่ายในสันขวานอะไร ฮะ ดอกแคจิ๋วปลูก ปลูกดูปาก ปลูกไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ ได้กินดอก นะฮะนี่ นี่ ที่นี่ทีเดียว ดอกแคจิ๋วดอกแคขาวนะครับกินกับน้ำพริก น้ำพริกกะปิน้ำพริกอะไรได้หมดนะครับ ปลูกไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นี่ดอกเล็กออกแล้วจะว่าหาเอาโมเอามาติดนะ ดอกเล็กออกแล้วนะครับดอกแคจิ๋วมะกอห้างาม ปลูกหนึ่งต้น เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะรับชม รับชมอยู่จังหวัดอะไรคอมเมนต์มาก่อน นี่ฮะ ลำต้นมีต้นเดียว มะกอแตกกิ่งไปเป็น สี่กิ่งนะครับสี่ก้านที่นี่ที่เดียวและดูกิ่งนี้ลูกดกขนาดไหน นะฮะนี่ ลูกดกขนาดไหน หนึ่งต้นออกทุกกิ่งนะครับ แล้วก็ อะไรอีกวะต้นแค่แค่ มีสองสามต้นนะ บวบแคะ ยังไม่ทันเลื้อยไปถึงด้านบนเลยออกแล้วนะครับ มีที่นี่ที่เดียวอ่ะ มาดู มะกอแก่แดดสวนที่ตุ่มที่เดียว นี่ มะละกอแก่แดด เป็นไง มึง มึงดูลำต้นดิ ดูลำต้น ต้นเล็กออกลูกไปสี่ลูกแล้วดู ลูกใหญ่กว่าต้นคุณคิดดูนะครับเขาเรียกมะกอแก่แดดที่นี่ที่เดียวนะฮะพูดแล้วถามว่าคุยทำหรือเปล่านี่ แก่แดดจริงไหม ต้นเล็กออกมาเป็นงี้แหละ สวนที่นี่มีอะไรให้ชมหลายๆอย่างนะครับก็ เข้ามาชมได้นะครับ ปลูกไปงั้นแหละปลูกแล้วไม่กิน เลี้ยงกระรอกกระแตไป พริกไร้น้ำดูปากพริกไร้น้ำปลูก แบบไร้น้ำให้กินน้ำค้างอย่างเดียว ปลูกมาประมาณสองอาทิตย์แล้วไม่ไปไหนเลยนะครับแกน พริกแกนขนาดไหนนะฮะนะไร้น้ำ ก็มะปรางถามว่าแตกยอดนะครับนะปลูกประมาณสามปีแล้วต้นได้แค่นี้ นะเขาเรียกคนมือร้อน ปลูกอะไรไม่ขึ้นแต่ได้กินผลนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ดูลำต้น ต้นเล็กออกลูกไปสี่ลูกแล้วดู